สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับคลิปของเราในวันนี้เราก็จะมาทำการสรุปมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 180 กันแล้วนะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการ move on นะครับออกมาจากเขตเซนไดเนาะแล้วก็ก้าวเข้าสู่การต่อสู้ในศึกต่อไปนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในตอนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมก็ขอสรุปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทั้งหมดก่อนนะครับตัวยูจิกับเมงุมิเนี่ยก็ได้ทำการทำภารกิจที่โตเกียวเขต1ได้สำเร็จนะครับโดยการเก็บ100คะแนนมาได้แล้วก็เพิ่มกฎใหม่ในการให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถโอนถ่ายคะแนนให้กันได้นะครับผมส่วนทางด้านยูตะที่ไปลุยในเขตเซนไดคนเดียวเนี่ยยูตะก็ไปเจอกับ4มหาขั้วอำนาจในเมืองเซนไดนะครับแต่ว่าบทสรุปยูตะก็สามารถเอาชนะ4มหาขั้วอำนาจในเขตเซนไดได้หมดนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บคะแนนมาได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ได้เปิดมาในมังงะตอนนี้โดยในตอนนี้ก็ได้เปิดมาที่ตัวละครใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่าชาลีเบอร์นาร์ดนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัวละครนี้มันเป็นเหมือนนักวาดการ์ตูนหน้าใหม่นักเขียนมังงะอะไรแบบนี้นะครับผมที่ต้องการที่จะให้การ์ตูนของตัวเองเนี่ยลงมาตีพิมพ์ในจัมป์รายสัปดาห์นะครับผมซึ่งตัวชาลีเนี่ยก็ได้มายื่นใบนัดนะครับกับกองบรรณาธิการของจัมป์นะครับหรือว่าบริษัทชูเอชะเนาะเพื่อนัดเวลานะครับมาตรวจดูมังงะที่ตัวเองเขียนอะไรแบบนี้นะครับก่อนเริ่มตีพิมพ์ว่าจะตีพิมพ์ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ซึ่งทางกองบรรณาธิการเนี่ยก็ได้บ่นๆกันนะครับว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยเห็นไม่บ่อยเลยที่จะมีเด็กต่างชาติเนี่ยมายื่นใบเสนอมังงะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ได้ตัดกลับมาที่เขตเซนไดนะครับผมซึ่งในตอนนี้ตัวยูตะเนี่ยก็ได้ทำการจัดการริวกับทาคาโกะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งในตอนนี้ยูตะเนี่ยก็ได้พูดกับทาคาโกะเล็กน้อยนะครับผมก่อนที่ตัวทาคาโกะเนี่ยจะจากไปเนาะซึ่งทาคาโกะเนี่ยก็ได้บอกกับยูตะนะครับว่ายูตะเนี่ยเป็นพวกที่เก่งแล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ของนักคุณไสยไปแล้วมันเก่งเกินไปอะไรแบบนี้ทาคาโกะบอกว่าเธอเนี่ยก็เคยเห็นคนที่เก่งเกินมนุษย์มนาแบบนี้มาเหมือนกันนะครับผมและทาคาโกะเนี่ยเธอก็ได้นึกถึงหน้าของสุคุนะขึ้นมานะครับผมซึ่งทาคาโกะบอกว่าไอ้พวกเวรเนี้ยมันเก่งเกินไปมันเป็นเหมือนพวกภัยพิบัติอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งในระหว่างที่ทาคาโกะบ่นอยู่นะครับก็อย่างที่บอกมีหน้าของสุคุนะมาเป็น background นะครับผมซึ่งมันก็อาจจะสื่อประมาณว่าตัวยูตะเนี่ยก็เป็นไอ้พวกที่เก่งเกินนักคุณไสยธรรมดาไปนะครับเหมือนกับสุคุนะอะไรประมาณนี้นะครับก็เข้าหมวดหมู่ตัว bug ประจำเรื่องนะครับสุคุนะโกโจยูตะโทจิอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งสุคุนะเนี่ยจากที่ขึ้นรูปมาอ้างอิงนะครับเราก็จะได้เห็นหน้าตาจริงๆของสุคุนะด้วยนะถึงแม้ว่าในภาคชิบุย่าก่อนหน้านี้อาจารย์เกเกะเนี่ยแกจะเขียนหน้าของสุคุนะออกมาให้เราเห็นแล้วนะครับเป็นหน้าจริงๆนะซึ่งก็ถือว่า หน้าจริงของสุคุนะเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับยูจิพอสมควรเลยนะเป็นเหมือนยูจิในวัยโตตอนแก่อะไรประมาณนี้นะครับผมและหลังจากที่ยูตะเนี่ยได้ทำการคุยกับทาคาโกะเสร็จเรียบร้อยนะครับในตอนนี้ทาคาโกะเนี่ยก็ได้ทำการโอนถ่ายคะแนนของตัวเองเนี่ยครับให้กับยูตะนะครับแล้วทาคาโกะเนี่ยเธอก็ได้จากไปนะครับผมและจากนั้นตัวยูตะเนี่ยก็ได้มานั่งพูดคุยกับริวนะครับมานั่งพูดคุยกันชิวๆนะครับไม่ได้ต่อสู้กันแล้วเนาะเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยมันรู้ผลแล้วนะครับและริวเนี่ยก็รู้สึกพอใจกับการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับยูตะเนี่ยเป็นอาหารหวานที่ริวตามหามาตลอด400 ปีนั่นเองนะครับผมก็ได้คุยกันสัพเพเหระนะครับผมสรุปก็คือตัวยูตะเนี่ยก็ได้คะแนนมาจากริวอีกนะครับเพราะว่าริวเนี่ยก็โอนถ่ายคะแนนของตัวเองเนี่ยให้กับยูตะนะครับจึงทำให้ในปัจจุบันเนี่ยตัวยูตะมีคะแนนทั้งหมด200คะแนนนะครับและจากนั้นยูตะเนี่ยก็ได้เดินจากไปด้วยรอยยิ้มนะครับผมเพราะว่ายูตะเนี่ยไม่จำเป็นต้องฆ่าริวเพื่อเอาคะแนนแล้วนะครับเพราะว่ายูจิกับฮิกุรุมะเนี่ยได้ทำการเพิ่มกฎใหม่ในการโอนถ่ายคะแนนให้กันได้มาก็เลยจบแบบ happy ending ไม่ต้องฆ่าแกงกันนั่นเองนะครับผมและจากนั้นนะครับก็ได้ตัดมาที่ซากปรักหักพังในเขตเซนไดนะครับผมซึ่งในตอนนี้เราก็จะเห็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับกำลังเดินก้มหน้าก้มตาออกมาอยู่คนเดียวนะครับผมซึ่งตัวละครนั้นเนี่ยก็คือมิวะนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามิวะเนี่ยเธอออกมาเดินทำอะไรคนเดียวแล้วก็ดูสีหน้าเนี่ยมีความกังวลอะไรบางอย่างมากๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้นะครับแต่ขออย่างเดียวคืออย่าเพิ่งตายนะครับผมเพราะว่ามิวะเนี่ยเป็นตัวละครเมนหลักผมเลยนะในเรื่องนี้และจากนั้นนะครับผมก็ได้ตัดกลับมาที่บริษัทชูเอชะนะครับซึ่งในตอนนี้ชาลีเนี่ยก็ได้ทำการคุยกับกองบรรณาธิการของจัมนะครับก็ได้คุยกันเรื่องเขียนการ์ตูนนั่นแหละครับซึ่งไอตัวชาลีเนี่ยมันจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงส่งนะครับคิดว่าผลงานตัวเองเนี่ยดีที่สุดเป็นศิลปะที่สุดยอดอะไรแบบนี้ทางผู้ดูแลเนี่ยติติงก็ไม่ฟังนะครับทางบรรณาธิการบอกว่าผลงานของชาลีเนี่ยมันเป็นผลงานที่ห่วยพล็อตเรื่องเนี่ยมันจำเจมันเหมือนกับผลงานก่อนหน้านี้ที่นักเขียนการ์ตูนคนอื่นเนี่ยเขียนกันมาอะไรแบบนี้นะครับผมแถมงานภาพของชาลีเนี่ยมันก็ไม่ได้คุณภาพทางบรรณาธิการเนี่ยก็ได้บอกว่าดูอย่างนิ้วมือนี่สิคนปกติเนี่ยจะชี้นิ้วแบบนี้ได้เหรอแกวาดอะไรของแกออกมาเนี่ยแล้วด้วยความที่ตัวชาลีเนี่ยมันเป็นคนที่มีอีโก้สูงส่งนะครับผมและคิดว่าการวาดรูปของตัวเองเนี่ยมันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับตัวชาลีเนี่ยมันก็เลยได้ทำการหักนิ้วของกองบรรณาธิการของจำนะครับจนนิ้วเนี่ยหักนิ้วงอนะครับผมเหมือนกับภาพในรูปที่ตัวชาลีมันวาดเลยนะแล้วตัวชาลีเนี่ยมันก็ได้บอกกับกองบรรณาธิการนะครับว่านี่ไงแกเนี่ยก็ยังทำนิ้วแบบที่ฉันวาดได้เลยนี่หว่าเราก็ได้พูดต่อไปอีกนะครับว่าถ้าเกิดว่ายูเนี่ยอยากได้ภาพที่มันสมจริงสมจังเนี่ยก็ไปดูหนังนู่นนี่นะมันการ์ตูนนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือมันเนี่ยไปหักนิ้วของกองบกนะครับให้เหมือนกับการ์ตูนที่ตัวเองวาดนะครับผมสรุปได้ว่าไอหมอเนี่ยจะเป็นคนแบบแปลกๆนะครับที่ชอบคิดว่าผลงานตัวเองเนี่ยคือศิลปะขั้นสูงคิดว่าตัวเองเนี่ยดีอะไรแบบนี้นะครับผมโดยที่ไม่ฟังคำติติงจากคนอื่นเนาะและตอนนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าตัวชาลีเองเนี่ยก็เป็นผู้เข้าร่วมเล่นเกมคัดสรรด้วยเช่นกันนะครับต่อมาหลังจากนั้นนะครับในวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับเวลาประมาณเที่ยง 11 นาทีนะครับผมซึ่งไอตัวชาลีเนี่ยมันก็ได้คุยกับชายคนหนึ่งอยู่นะครับบนชิงช้าสวรรค์นะครับก็ได้คุยกันแบบเหมือนปรับทุกข์นะครับว่าผู้สร้างการ์ตูนเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับเหมือนแบบไม่พอใจที่กองบกเนี่ยปฏิเสธตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะครับผมซึ่งคนที่ชาลีเนี่ยมาคุยด้วยนั่นก็คือฮาคารินักเรียนปี 3 จากโรงเรียนไสยเวทโตเกียวนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของผลงานการ์ตูนที่ไอตัวชาลีมันโดนด่ามาอะไรแบบเนี้ยนะครับผมฮาคาริเนี่ยก็เซ็งๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยตอนแรกมานั่งชิงช้าสวรรค์เพื่อแบบซ้อมเดทกับสาวๆนะครับหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันจบลงนะครับผมก็เซ็งว่าฉันเนี่ยไม่อยากนั่งกับผู้ชายเลยอะไรแบบนี้ส่วนไอตัวชาลีเนี่ยมันก็ได้บอกว่านายเนี่ยยังคิดว่าประเทศเนี่ยมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เหรอ ตอนนี้ประเทศเนี่ยมันก็วุ่นวายมากพอแล้วการ์ตูนมังงะเนี่ยก็คงเขียนต่อไปไม่ได้แล้วแหละ เขียนไปก็คงไม่มีคนอ่านแล้วอะไรแบบนี้ แต่ว่าตัวชาลีเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่มีความคิดด้านลบนะครับที่จะไปต่อสู้นะครับผม เพราะว่าการต่อสู้ในเกมคัดสรรเนี่ยมันมีแต่ความคิดด้านลบการต่อสู้เพื่อนู่นเพื่อนี่อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าไอตัวชาลีเนี่ยมันไม่อยากแบบมีด้านลบในการต่อสู้นะครับ เพราะว่าการ์ตูนที่มันชอบเนี่ยจะเป็นการ์ตูนที่ต่อสู้เพื่อพลังงานด้านบวกเท่านั้นอะไรประมาณนี้ตัวชาลีเนี่ยก็เลยได้ไหว้วานให้ฮาคาริเนี่ยช่วยทำอะไรก็ได้นะครับให้ตัวชาลีเนี่ยโกรธนะครับโกรธถึงขนาดที่ตัวชาลีเนี่ยมันอยากจะฆ่าฮาคาริเลยก็คือแบบให้ด่ากูหน่อยกูเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการต่อสู้แล้วก็เข้าร่วมเล่นเกมอะไรประมาณนี้ซึ่งฮาคาริเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะปลอบยังไงนะครับผมก็เลยได้บอกไปตรงๆนะว่าเอาจริงๆเนี่ยไอ้มังงะหรือว่าไอ้การ์ตูนที่นายเขียนเนี่ยมันก็กากมันก็ห่วยมันก็ไม่น่าอ่านเลยฉันเนี่ยเป็นไปได้ฉันก็ไม่อยากอ่านมันหรอกถ้าเกิดว่ามีมังงะแบบเนี้ยฉันก็ไม่อ่านอะไรแบบเนี้ยนะครับก็คือแบบติติงผลงานของชาลีนะครับที่ชาลีเนี่ยเขาห่วงมากๆนะครับผมแล้วเมื่อฮาคาริเนี่ยติติงผลงานของชาลีเสร็จเรียบร้อยนะครับนั่นนะครับมันจึงทำให้ชาลีเนี่ยรู้สึกแบบเกลียดฮาคาริมากๆนะครับที่ฮาคาริเนี่ยพูดกับตัวเองแรงเกินไปนะครับบอกว่านายเนี่ยทำไมต้องพูดแรงแบบนี้ด้วยตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยอยากจะฆ่านายมากๆนะครับผมแล้วก็แบบจ้องหน้ากันนะครับซึ่งชาลีเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาด้วยนะครับผมตอนนี้ชาลีเนี่ยก็มีไฟในการต่อสู้แล้วนะครับผมก็แปลกเหมือนกันนะครับตอนแรกเนี่ยบอกให้ฮาคาริเนี่ยช่วยด่าตัวเองหน่อยให้ตัวเองเนี่ยมีกำลังใจในการต่อสู้นะครับพอฮาคาริเนี่ยด่ามาจริงๆไอชาลีเนี่ยมันกลับบอกว่าทำไมแกต้องพูดแรงกับฉันแบบนี้ด้วยก็จะฆ่าแกงกันซะงั้นนะครับผมแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 181 นะครับผมซึ่งในตอนนี้ก็เป็นการโยกย้ายจากเขตเซนไดมาที่โตเกียวเขต2แล้วเนาะเพราะว่าฮาคาริเนี่ยอยู่ที่โตเกียวเขต2นะครับเพื่อจะไปตามหาตัวผู้ใช้คุณไสยคนหนึ่งที่มาจากเมื่อ 400 ปีก่อนนะครับที่มีคะแนน 100 คะแนนนะครับเพื่อเอาคะแนนมาในการเพิ่มกฎต่อๆไปนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีตัวละครใหม่มาอย่างชาลีนะครับผมแต่ผมเดาว่าตัวละครตัวนี้มันไม่น่าจะเป็นตัวร้ายนะเพราะว่าแบบมันก็ไม่ได้ดูแบบมีจิตลบหรือว่าจิตมุ่งร้ายอะไรเพราะว่าต่อให้มันจะเป็นคนที่แบบอีโก้สูงไม่ฟังคำพูดคนอื่นนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้มีแบบความร้ายกาจอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่คิดว่าคงได้ต่อสู้กับฮาคารินั่นแหละเนาะเพราะว่าฮาคาริเนี่ยก็ไปติติงผลงานของมันซะขนาดนั้นนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าอาคมของชาลีเนี่ยคืออะไรนะครับผมแล้วก็อาคมของฮาคาริเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้รู้อาคมจริงๆของฮาคาริมากนักนะครับเราเนี่ยเห็นมานิดนึงเนาะในตอนที่ยูจิกับเมงุมิเนี่ยไปตามตัวฮาคารินะครับเราจะเห็นว่ามันเหมือนเป็นแบบประตูไฟฟ้าประตูบานเลื่อนอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูเต็มๆอีกทีเนาะว่าอาคมของฮาคาริเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับแล้วฮาคาริเนี่ยเก่งขนาดไหนเพราะว่ายูตะเนี่ยเขาก็เคยบอกมาเองนะว่าถ้าเกิดฮาคาริต่อสู้แบบเอาจริงเนี่ยฮาคาริจะเก่งกว่าตัวยูตะซะอีกนะครับแล้วอาจารย์โกโจเนี่ยก็อวยด้วยเนาะว่าฮาคาริเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จะกลายเป็นโกโจ ซาโตรุคนต่อไปนะครับผมก็ต้องมารอดูกันนะครับสำหรับความเก่งกาจของตัวฮาคารินะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ